การฝึกฮันเตอร์ในที่สุดก็มาถึงการประเมินขั้นสุดท้าย การประเมินมีสองอันดับหนึ่งคืออันดับส่วนบุคคลหนึ่งคืออันดับประเทศสำหรับอันดับส่วนบุคคลนั้นทหารหน่วยรบพิเศษเหล่านั้นไม่คิดจะแย่งชิงเลยเพราะอันดับหนึ่งไร้ข้อกังขาแล้วใช้เท้าคิดก็รู้ว่าอันดับหนึ่งส่วนบุคคลครั้งนี้คือนายแต่อันดับประเทศนั้นไม่แน่นอนอันนี้ดูที่ความสามารถของทีมแจ็คและคนอื่นๆจากประเทศอิงเจียงครั้งนี้ถูกนายกดดันมาตลอดหลายปีมานี้ประเทศปิงเจียงน่าจะหมายถึงอิงเจียงอังกฤษแทบจะคว้าอันดับหนึ่งของการฝึกฮันเตอร์ไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระหว่างการฝึกหรือในการประเมินการรบจริงครั้งสุดท้ายพวกเขาก็เป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ปีนี้พวกเขากลับตั้งแต่ต้นจนจบสู้ประเทศตรงหัวไม่ได้เลยแม้ว่าแจ็คและคนอื่นๆจะยอมรับนายอย่างเปิดเผยแต่ลับหลังพวกเขาอยากจะแย่งชิงอันดับหนึ่งนี้ยิ่งกว่าใครหลังจากขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทหารหน่วยรบพิเศษทุกคนก็เริ่มหลับปุ๋ยทันทีแม้ว่าเวจะไม่ได้บอกว่าการประเมินจบการศึกษาครั้งนี้จะทดสอบอะไรแต่ถึงเขาไม่บอกทหารหน่วยรบพิเศษทุกคนในที่นั้นต่างก็รู้ดีอยู่แก่ใจเพราะการประเมินจบการศึกษาของการฝึกฮันเตอร์เป็นการรบจริงเสมอการรบจริงนี้ไม่ใช่การฝึกฮันเตอร์อย่างเป็นทางการหาตัวประกอบมาแสดงแต่เป็นการให้พวกนายเข้าสู่สนามรบด้วยอาวุธจริงเมื่อเทียบกับการฝึกหน่วยรบพิเศษนานาชาติอื่นๆการฝึกฮันเตอร์เทียบไม่ได้เลยเพราะเบื้องหลังของการฝึกฮันเตอร์เป็นเพียงบริษัทเอกชนบริษัทเอกชนแห่งนี้คือบริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์กรติดอาวุธที่ชั่วร้ายเหล่านั้นจะกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีจริงของฮันเตอร์หลังจากการเดินทางเป็นเวลานานพร้อมกับเสียงสั่นสะเทือนของเฮลิคอปเตอร์ทหารหน่วยรบพิเศษค่อยๆลืมตาที่พร่ามัวขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่างข้างนอกเปลี่ยนจากสีเขียวขจีในตอนแรกกลายเป็นสีเหลืองในตอนนี้แผ่นดินแอฟริกาใต้แห่งนี้มีอุณหภูมิสูงตลอดทั้งปีมีฤดูแล้งและฤดูฝนที่ชัดเจนเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ที่นี่คือฤดูแล้งเรเชอร์หยิบเอกสารออกมาจากเป้สถานที่ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เมืองเปโนสเตอร์เป้าหมายภารกิจองค์กรติดอาวุธอีกขนาดจำนวนคนประมาณห้าสิบคนจำนวนคนตำแหน่งข้อกำหนดการรบที่แน่ชัดทั้งหมดไม่ชัดเจนขาดข้อมูลหลายปีมานี้องค์กรอิสพัฒนาอย่างต่อเนื่องพวกเขาควบคุมการค้าต่างๆในเมืองมาโดยตลอดทำชั่วทุกอย่างชาวเมืองถูกพวกเขากดขี่ข่มเหงจนทุกข์ทรมานเศรษฐกิจท้องถิ่นก็ถดถอยลงเรื่อยๆหลังจากเล่าสถานการณ์คร่าวๆขององค์กรนี้จบเวทก็พูดต่อโทรศัพท์ดาวเทียมในมือพวกนายมีฟังก์ชันเพียงอย่างเดียวคือการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดกระบวนการประเมินพวกเราจะไม่เข้าไปแทรกแซงแต่ถ้าพวกนายประสบสถานการณ์ฉุกเฉินหรืออันตรายถึงชีวิตพวกนายสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันนี้ได้ทันทีพวกเราจะไปถึงตำแหน่งที่ระบุภายในสิบนาทีรับประกันความปลอดภัยของพวกนายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่การใช้ฟังก์ชันนี้ก็มีราคาที่ต้องจ่ายคนที่ใช้ฟังก์ชันนี้จะถูกคัดออกทันทีทุกคนมุมปากกระตุกบ้าเอ้ยให้โทรศัพท์แบบนี้สู้ไม่ให้ยังดีกว่าอดทนอยู่ที่นี่มานานขนาดนี้ตอนนี้เห็นว่าจะถึงการประเมินจบการศึกษาแล้วต่อให้ตายพวกเขาก็ต้องตายที่นี่เวทและคนอื่นๆลงจอดณจุดที่วางแผนไว้ล่วงหน้าจุดนี้จะใช้สำหรับสร้างฐานทัพชั่วคราวใช้เวลาประมาณห้าสิบกว่านาทีอุปกรณ์ของฐานทัพชั่วคราวจึงติดตั้งและทดสอบเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดภายในเต็นท์เวทพลางเป่าพัดลมไฟฟ้า พลางตรวจสอบตำแหน่งของทหารหน่วยรบพิเศษแต่ละคน ไม่ดูยังดี พอดูแล้ว น้ำที่กำลังจะดื่มเข้าไปคำหนึ่ง ก็ถูกเวทพ่นออกมาโดยตรง หัวหน้าครูฝึกเป็นอะไรไปครับ เรเชอร์และคนอื่นๆรีบเข้ามาดูทันที เวทไม่ได้พูดอะไร แต่ชี้ไปที่หน้าจอ เมื่อมองดูอย่างละเอียดเรเชอร์ทั้งห้าคนก็พ่นน้ำออกมาทันทีเช่นกัน นี่มันทหารหน่วยรบพิเศษคนไหนวะเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ หรือว่าเขาอยากจะลุยเดี่ยว จากตำแหน่งที่เห็น ทหารหน่วยรบพิเศษคนนี้ทิ้งห่างจากกองกำลังหลักไปไกลมากแล้ว ส่งโดรนไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เรเชอร์รับคำแล้วก็เริ่มควบคุมโดรน แม้ว่าโดรนจะยังไม่ได้บินออกไป แต่ในใจพวกเขาก็พอจะมีคำตอบอยู่แล้ว คนที่มีสมรรถภาพร่างกายขนาดนี้คาดว่าคงมีแค่นาย ตามตำแหน่งไป โดรนก็พบพื้นที่ใกล้เคียงอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมองดูคร่าวๆ ในพื้นที่นี้กลับไม่มีเงาของนายเลย ตำแหน่งยังคงเคลื่อนที่อยู่ อิงตามการเคลื่อนที่ของตำแหน่งประกอบกับภาพ ในที่สุดเวทและคนอื่นๆ ถึงได้แน่ใจว่าคนไหนคือนาย ถ้าไม่ใช่เพราะมีหมายเลขกำกับ พวกเขาตายก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้คือนาย ไม่รู้ว่านายไปเอาชุดนี้มาจากไหน นายถึงกับในเวลาอันสั้นทำให้ตัวเองดำขนาดนี้ มองดูคร่าวๆ นายกับคนท้องถิ่นพวกนั้นเหมือนกันแปะ ในภาพพวกเขาถึงกับเห็นนายกำลังทักทาย กับคนท้องถิ่นคนอื่นๆ เวทมุมปากกระตุก ความสามารถในการพรางตัวของนายช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ในเมื่อเขาปลอมตัวแล้ว ในเวลาอันสั้น นายคงยังไม่ลงมือ ก่อนที่นายจะวิ่งหนีไปเอง นายก็ได้บอกกับแทงพวกเขาอย่างชัดเจนว่ากำลังกายของนายแข็งแกร่ง สามารถวิ่งไปที่นั่นเพื่อสอดแนมสถานการณ์ก่อนได้ ส่วนพวกเขาค่อยๆวิ่งตามหลังมาเพื่อรักษาแรง ขณะที่เวทและคนอื่นๆกำลังสังเกตการกองกำลังหลักอยู่ ตำแหน่งของนายก็เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ตำแหน่งเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าตำแหน่งของนายเปลี่ยนไปอยู่ในรังของศัตรูโดยตรง นี่มันออกจะผิดปกติไปหน่อยแล้ว ไอเด็กนี่ทำไมถึงวิ่งเข้าไปในรังของศัตรูโดยตรงเลยล่ะ โดรนกลับมายังเหนือน่านฟ้าของนายอีกครั้ง หลังจากสังเกตอย่างละเอียดถึงได้พบว่า นายได้ลอบเข้าไปในรังขององค์กรอีกอย่างเงียบเชียบแล้ว เดินอยู่ในรังของศัตรู นายราวกับเดินเข้าสู่ดินแดนไร้ผู้คน ทุกย่างก้าวของนาย ล้วนเดินอยู่ในมุมอับสายตาของทุกคน ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาที นายก็ถอยออกมาได้อย่างปลอดภัย ขณะนี้แจ็คพวกเขาก็ได้เข้าเมืองแล้วเช่นกัน นายเดินออกไปข้างนอกเรียกแทงพวกเขาทั้งเก้าคน ภายในบ้านร้างพวกนายทั้งสิบคนรวมตัวกันอีกครั้ง ก่อนที่พวกเขาจะมาถึง นายก็ได้วาดแผนที่ภูมิประเทศคร่าวๆออกมาแล้ว ทุกคนเข้ามาดูอย่างละเอียด แผนที่นี้แม้จะไม่ได้วาดละเอียดมากนัก แต่ข้อมูลและโครงสร้างที่ควรมี ทั้งหมดถูกนายทำเครื่องหมายไว้หมดแล้ว จากตรงนี้ก็สามารถมองเห็นได้ว่า นายสังเกตการฐานขององค์กรอีกอย่าง ทะลุปรุโปร่งเมื่อเห็นแผนที่ภูมิประเทศนี้ กาเออขาทหารหน่วยรบพิเศษแอฟริกัน คุ้นเคยจนไม่สามารถคุ้นเคยได้มากกว่านี้อีกแล้ว เขากำหมัดแน่น โรงงานแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย ตอนนี้ถูกพวกเขาดัดแปลงเป็นฐานที่มั่นแล้ว ระดับการป้องกันไม่สูงมากนัก มีคนประมาณ ห้าสิบ กว่าคน โดยพื้นฐานแล้วสอดคล้องกับข้อมูลข่าวกรอง แต่เมื่อพูดถึงตรงนี้ กาเออร์ขากลับยื่นมือห้าม ที่นี่ไม่น่าจะมีแค่คนเหล่านี้ พวกนายรอข้าออกไปแป๊บเดียวกลับมา จำไว้ว่าอย่าเพิ่งผลีผลามเด็ดขาดในเมื่อกาเออร์ขาพูดแบบนี้ก็พิสูจน์ว่ากาเออร์ขาต้องรู้อะไรบางอย่างแน่นอนผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีกาเออร์ขารีบวิ่งกลับมาสีหน้าตึงเครียดอย่างยิ่งเมื่อเห็นดังนั้นทุกคนก็รู้สึกไม่ดีก่อนที่จะมาฝึกฮันเตอร์ข้าก็ได้ยินข่าวลือนี้มาแล้วเมื่อกี้ข้าได้สอบถามสถานการณ์กับเพื่อนคนหนึ่งอีกครั้งยังไม่ทันที่กาเออร์ขาจะพูดจบข้างนอกก็มีเสียงปืนดังขึ้นอย่างรุนแรงข้อมูลผิดพลาดสถานการณ์ล่าสุดคือวันนี้พวกเขาจะส่งกำลังเสริมมาหนึ่งร้อยกว่านายและกำลังเสริมหนึ่งร้อยกว่านายนี้ฝีมือไม่ธรรมดาคนเหล่านั้นที่ไปคงไม่ใช่คู่ต่อสู้แน่นอนตามสถานการณ์ตอนนี้เกรงว่าพวกเขาคงจะรอดยากสิ้นเสียงสีหน้าของพวกนายก็เคร่งขรึมขึ้นทันทีและในตอนนั้นเองทางฝั่งเวทก็มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอย่างเร่งรีบเกิดอะไรขึ้นพร้อมกันนั้นมีคนเกือบสิบคนกดปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินเมื่อเห็นสถานการณ์ผ่านโดรนแม้แต่เวทผู้เจนศึกก็ยังตกใจไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุมีรถเพิ่มขึ้นมาสิบกว่าคันคนที่ลงมาจากรถแต่ละคนพกปืนครบมือเห็นได้ชัดว่าคนเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างมืออาชีพข้อมูลที่พวกเขาให้เรามาผิดพลาดคนเหล่านั้นต้องการให้นักรบของเราตายทั้งหมดที่นี่ความยากระดับนี้เกินกว่าความยากของการประเมินจบการศึกษาไปมากพยายามป้องกันการสูญเสียให้มากที่สุดพวกเขาอยู่ในท่าทีถูกล้อมแล้วคงต้านทานได้ไม่นานภายในห้องวิทยุสื่อสารบนตัวพวกนายดังขึ้นไม่หยุดเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยเหตุนี้นายจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็วนายใช้ความเร็วที่สุดวาดแผนที่ภูมิประเทศคร่าวๆข้างโรงงานนั้นและทำเครื่องหมายรหัสไว้เรียบร้อยโดยข้าทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการที่เหลือเก้าคนแบ่งเป็นกลุ่มละสองคนจวงน่าจะจวงหยงเนื่องจากความสามารถส่วนตัวของนายแข็งแกร่งกว่าจึงเป็นกลุ่มเดียวทุกคนตอบรับเสียงดังแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่นายรบจริงแต่ยิ่งถึงช่วงเวลาเช่นนี้นายกลับพบว่าตัวเองยิ่งใจเย็นมากขึ้นให้นายเป็นผู้บัญชาการพวกเขาไม่มีความเห็นแม้แต่น้อยเพราะในบรรดาคนยี่สิบกว่าคนนี้มีเพียงนายเท่านั้นที่มีความสามารถเช่นนี้เมืองไม่ได้ใหญ่โตเป็นพิเศษประกอบกับพวกนายต่างก็วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดบุกจู่โจมพวกนายไปถึงที่เกิดเหตุเป็นกลุ่มแรกขณะนี้แขนข้างหนึ่งของแจ็คถูกยิงแล้วส่วนคนอื่นๆสถานการณ์ของทหารหน่วยรบพิเศษก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ผ่านการตรวจจับด้วยทักษะเรดาร์ตอนนี้มีทหารหน่วยรบพิเศษบาดเจ็บถึงห้าคนแล้วแต่โชคดีที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนายกดวิทยุสื่อสารที่ห้อยอยู่ที่หน้าอกพูดเสียงดังผ่านทุกช่องสัญญาณใครไม่อยากตายฟังคำสั่งข้าเมื่อได้ยินว่าเป็นเสียงของนายในใจของทหารหน่วยรบพิเศษทุกคนพลันมีความหวังขึ้นมาปากของนายเหมือนกับปืนกลแก้ตะลิงออกคำสั่งอย่างบ้าคลั่งทุกคำพูดล้วนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าที่ไหนมีคนที่นั่นก็มีคนจริงๆราวกับว่านายเปิดโปรแกรมมองทะลุแผนที่ขณะที่ออกคำสั่งนายก็ค้นหาหัวหน้าของศัตรูในหัวไปด้วยถ้าหากคนหนึ่งร้อยคนที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเหล่านี้ไม่มีหัวหน้าเกรงว่าที่นี่คงจะวุ่นวายเป็นแน่ในเมื่อสามารถจัดคนมาพร้อมกันได้มากมายขนาดนี้ก็พิสูจน์ว่าที่นี่ต้องมีเรื่องสำคัญอะไรบางอย่างแน่นอนในไม่ช้านายก็พบภายในโรงงานชายผิวขาวร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรคนหนึ่ง น่าจะเป็นนายแล้วล่ะไอ้หนูนายเคลื่อนที่ไปบนหลังคาด้วยความเร็วสูงทักษะพรางตัวทักษะปีนป่ายแทบจะทุกทักษะที่ใช้ได้ล้วนถูกนายนำมาใช้ประโยชน์ภายในโรงงานเมื่อเห็นชายผิวขาวร่างผอมคนนี้มาถึงคนที่มีลักษณะเป็นหัวหน้าคนหนึ่งก็คุกเข่าลงกับพื้นทันทีหัวหน้าข้าสาบานข้าไม่ได้เปิดเผยข่าวเรื่องเหมืองทองออกไปจริงๆข่าวนี้ที่นี่มีเพียงห้าคนเท่านั้นที่รู้ข่าวไม่ได้รั่วไหลออกไปดูจากการแต่งกายและสีผิวของคนกลุ่มนั้นพวกเขาเป็นคนของการฝึกฮันเตอร์ถ้าไม่ใช่วันนี้พวกเรามาถึงด้วยฝีมือของพวกเขาพวกแกตายไปนานแล้วแต่ยังไม่ทันที่ชายผิวขาวจะพูดจบปังพลันบนหัวของเขาก็ปรากฏรูกระสุนขึ้นมาทันทีจากนั้นก็มีเสียงปังอีกครั้งกระสุนอีกนัดทั้งสองคนก็ล้มลงกับพื้นอย่างน่าเวทนาหัวหน้าสองคนล้มลงภายในเวลาไม่ถึงสองวินาทีเมื่อไม่มีผู้บัญชาการคนเหล่านั้นข้างนอกก็ต่างคนต่างสู้ไม่มีแบบแผนเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นหัวหน้าทั้งสองคนล้มลงทันทีภายในโรงงานก็เกิดความโกลาหลทันทีคนงานเหล่านั้นหนีได้ก็หนีวิ่งได้ก็วิ่งส่วนพวกติดอาวุธก็เหมือนแมลงวันที่หัวขาดค้นหาไม่หยุดว่าใครเป็นคนยิงหัวหน้าของพวกเขาตายแต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่มีเพียงกระสุนทีละนัดทุกครั้งที่เหนี่ยวไกก็หมายถึงชีวิตหนึ่งชีวิตได้หายไปจากโลกนี้อย่างสมบูรณ์ถึงแม้ว่าปืนของนายจะหมดกระสุนแล้วหยิบปืนกระบอกไหนก็ได้บนพื้นขึ้นมาก็สามารถใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญตามคำสั่งของนายจวงหยงลอบไปยังที่สูงอีกแห่งหนึ่งสังเกตการสถานการณ์อยู่บนนั้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้ของนายจวงหยงคิดว่าเขาไม่ต้องลงมือแล้วก็ได้ต่อให้การประเมินจบการศึกษาครั้งนี้ส่งมาแค่นายคนเดียว นายก็สามารถทำภารกิจสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบนายเหมือนกับเปิดโปรแกรมโกงพลางสู้พลางออกคำสั่งทุกอย่างราบรื่นเหมือนสายน้ำตั้งแต่ต้นจนจบศัตรูเหล่านั้นไม่เคยเห็นเงาของนายเลยเมื่อเวทพาเรเชอร์ทั้งห้าคนมาถึงเมืองภายในเมืองเงียบสงัดทำไมที่นี่เงียบจังเวทขมวดคิ้วแน่นครุ่นคิดอย่างรวดเร็วเขาย่อมรู้ดีถึงความสามารถของพวกนายคนที่สามารถอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้แต่ละคนล้วนเป็นสุดยอดฝีมือในหมู่สุดยอดฝีมือพวกนายไม่น่าจะถูกพวกติดอาวุธเหล่านั้นฆ่าตายได้เร็วขนาดนี้แต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขณะที่เวทกำลังงุนงงพลันมีเสียงอาเจียนดังลั่นเข้ามาในหูของเขาเวทและคนอื่นๆรีบไปยังที่มาของเสียงทันทีทหารหน่วยรบพิเศษกว่ายี่สิบนายอยู่ที่นี่ทั้งหมดแม้จะมีผู้บาดเจ็บแต่ไม่มีใครเสียชีวิตสภาพของนายยิ่งน่ากลัวร่างกายเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดมือข้างหนึ่งพยุงกำแพงอย่างอ่อนแรงอาเจียนใส่กำแพงไม่หยุดเวทนึกว่านายเป็นอะไรไปแต่เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆเขาถึงได้พบว่าบนตัวนายดูเหมือนจะไม่มีบาดแผลเลยสักแห่งไม่มีบาดแผลเลยสักแห่งแล้วนายมาอาเจียนอะไรที่นี่พูดถึงตรงนี้นายก็อาเจียนหนักขึ้นไปอีกคนอื่นๆเมื่อเห็นเวทและคนอื่นๆมาถึงต่างก็เข้ามาทักทายแทงและคนอื่นๆก็ฝืนยิ้มเต็มหน้าหัวหน้าครูฝึกเขา เขาฆ่าคนเยอะเกินไปฆ่าจนอ้วกเพียงประโยคสั้นๆก็ทำให้ ซี พี ยู ของเวทไม่ไปเลยทันทีพวกเราไม่ควรจะเป็นผู้พลีชีพเหรอคนยี่สิบกว่าคนสู้กับคนหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนเทียบเท่ากับแต่ละคนต้องรับมือกับเจ็ดคนนี่มันสถานการณ์อะไรกันแน่ทหารหน่วยรบพิเศษในที่นั้นต่างผลัดกันเล่าบรรยายสถานการณ์เมื่อครู่ให้เวทฟังไม่ฟังคำพูดของพวกเขายังดีพอฟังจบเวทพวกเขายิ่งงงหนักเข้าไปอีกพวกเขารู้ว่านายแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจนน่ากลัวแต่พวกเขาก็นึกไม่ถึงว่านายจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ต่อให้เวทที่เป็นหัวหน้าครูฝึกมาสู้เองก็ไม่น่าจะสู้ได้ดุเดือดขนาดนี้เวทสงบสติอารมณ์ลงครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยท่าทีสงบนิ่งว่าพวกนายหมายความว่าเมื่อครู่ในยามคับขันเย่ฟานช่วยพวกนายไว้ทั้งหมดอาศัยคำสั่งของเขาพวกนายพลิกจากแพ้เป็นชนะแม้แต่ในที่ที่เขามองไม่เห็นเขาก็สามารถออกคำสั่งได้ทันทีและรู้สถานการณ์ทั้งหมดของศัตรูและขณะที่ออกคำสั่งเขายังจัดการศัตรูไปเก้าสิบเก้าคนด้วยตัวเองคนเดียวข้าพูดถูกไหมและทั้งหมดนี้ล้วนทำสำเร็จภายในเวลาไม่ถึงเจ็ดนาทีทหารหน่วยรบพิเศษทุกคนตอบรับพร้อมกันจวงหยงก็ฝืนยิ้มเต็มหน้าเช่นกันเขาเดินเข้ามาตบไหล่เวทหัวหน้าครูฝึกถ้าท่านไม่เชื่อล่ะก็ท่านสามารถไปหาศพของคนเหล่านั้นดูได้คนที่ถูกเขาฆ่าตายโดยพื้นฐานแล้วล้วนถูกกระสุนยิงเข้ากลางหน้าผากหรือท้ายทอยส่วนน้อยไม่กี่คนที่เขาใช้มีดทหารฆ่าดังนั้นเลือดจึงกระเซ็นเปื้อนตัวเขาไปหมดนายอาเจียนออกมาอีกกองใหญ่ถึงตอนนี้สิ่งที่นายอาเจียนออกมาไม่ใช่ของที่กินเข้าไปแล้วแต่เป็นน้ำดีแล้วนายมีระบบก็จริงแข็งแกร่งก็จริงแต่เป็นแค่อันธพาลที่ไม่ค่อยได้เห็นโลกกว้างก็จริงเช่นกันตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้นายไม่เคยเห็นศพเลยสักศพเดียววันนี้เห็นศพมากมายขนาดนี้ในคราวเดียวและคนเหล่านี้ยังทั้งหมดถูกตัวเองจัดการด้วยมือในท้องของนายก็ปั่นป่วนไปหมดนี่เป็นสัญชาตญาณทางสรีวิทยาจากภายในใจนายควบคุมไม่ได้เลยเวทและผู้ช่วยครูฝึกคนอื่นๆค้นหาในบริเวณใกล้เคียงก็เป็นไปตามคาดศพส่วนใหญ่ล้วนถูกยิงเข้ากลางหน้าผากหรือท้ายทอยถูกกระสุนเมื่อกลับมายังฝั่งพวกนายอีกครั้งถึงได้ค่อยๆสงบลงเวทมีประสบการณ์โชคโชนเขาเคยเป็นทหารรับจ้างนานาชาติกรำศึกในสนามรบมานานหลายปีทุกวันที่ผ่านไปล้วนอยู่บนคมดาบเลียเลือดสำนวนหมายถึงเสี่ยงอันตรายเนื่องจากความแข็งแกร่งที่มากเกินไปเขาจึงถูกการฝึกฮันเตอร์มองเห็นและได้รับเชิญมาเป็นหัวหน้าครูฝึกของการฝึกฮันเตอร์ที่นี่เขาเคยเห็นอะไรมามากมายแต่แบบนายนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นจริงๆเขานึกภาพไม่ออกเลยว่าคนที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองคนเดียวและจัดการศัตรูเก้าสิบเก้าคนได้ภายในสิบนาทีกลับมาอาเจียนอย่างหนักหลังจากการต่อสู้เพราะความไม่สบายทางร่างกายเมื่อเห็นเวทกลับมาอีกครั้งนายพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองเดินไปข้างๆเวทหัวหน้าครูฝึกค่ะถือว่าทำลายสถิติการประเมินจบการศึกษา ของการฝึกฮันเตอร์แล้วหรือยังเวทหน้าดำคล้ำเดิมทีคิดว่านายจะถามอะไรไม่นึกว่านายจะมาถามเรื่องทำลายสถิติของตัวเองอีกแล้วไอเด็กบ้าเอ๋ยคนอื่นมาฝึกฮันเตอร์เพื่อมาฝึกที่นี่ส่วนแกมาที่นี่เพื่อทำลายสถิตินายหัวเราะเห่อๆงั้นหัวหน้าครูฝึกตกลงข้าทำลายสถิตินี้หรือไม่เวทมุมปากกระตุกการฝึกฮันเตอร์เปิดมาหลายรุ่นแล้วทุกคนต่างก็คิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะไม่ถูกคัดออกมีเพียงเจ้าเด็กนี่ที่คิดแต่จะทำลายสถิติต่างๆนานาแกคิดว่าไงล่ะทำลายสถิติในวันธรรมดาทั้งหมดในตอนประเมินจบการศึกษายังจัดการศัตรูเกือบร้อยคนได้ด้วยตัวเองคนเดียวความยากของการประเมินจบการศึกษาครั้งนี้สูงกว่าการฝึกฮันเตอร์รุ่นใดๆมากนักดวงตาทั้งสองข้างของนายเปล่งประกายสีทองถ้าสถิตินี้ถูกทำลายรางวัลของระบบก็คงจะ critical เป็นล้านเท่าเลยทีเดียวในขณะที่ได้รับการยืนยันจากเวทเสียงของระบบก็ดังขึ้นในหัวนายยินดีด้วย host ทำลายสถิติการประเมินจบการศึกษาได้สำเร็จภารกิจการฝึกฮันเตอร์ครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์อัตรา critical รางวัลปัจจุบัน สิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก เท่าเมื่อเห็นนายตื่นเต้นขนาดนี้กระทันหันคนอื่นๆต่างก็มุมปากกระตุกจัดการคนมากมายขนาดนั้นด้วยตัวเองคนเดียวนายไม่ตื่นเต้นพอได้ยินว่าตัวเองทำลายสถิติการฝึกฮันเตอร์กลับตื่นเต้นยิ่งกว่าถูกหวยล้านเสียอีกยินดีด้วย host ได้รับรางวัล critical สถานะร่างกายปัจจุบันของ host ได้ปรับเป็นหกยินดีด้วย host ได้รับทักษะยิงแม่นดุจจับวางทักษะว่ายน้ำอื่นๆเชี่ยวชาญการขับขี่ยานพาหนะทุกชนิดทักษะวิศวกรรมอเนกประสงค์ทักษะการบัญชาการทักษะการรักษาแค่นี้เหรอเมื่อเห็นว่ามีรางวัลแค่นี้เกือบจะกระอักเลือดเก่าออกมาคำหนึ่งนี่มัน critical เป็นล้านเท่าเลยนะแต่สุดท้ายรางวัล critical ล้านเท่านี้กลับให้มาแค่ห้าทักษะแต่เมื่อนายดูรายละเอียดของทักษะอย่างละเอียดดวงตาของนายก็เบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆยิงแม่นดุจจับวางไม่ต้องพูดมากไม่ว่าจะใช้อาวุธอะไรแม้จะไม่ใช่อาวุธนายก็สามารถทำได้ถึงร้อยนัดร้อยโดนส่วนทักษะว่ายน้ำอื่นๆคือทำให้ความเร็วในการว่ายน้ำของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดและยังสามารถหายใจใต้น้ำได้อีกด้วยลงไปในน้ำเหมือนกลับบ้านแค่นี้ก็โหดพอแล้วแต่เมื่อเทียบกับทักษะด้านหลังสองทักษะแรกนี้เทียบไม่ได้เลยทักษะวิศวกรรมอเนกประสงค์ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วทักษะนี้โหดที่สุดในบรรดาทั้งหมดต่อให้สร้างเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยมือเปล่าสร้างเครื่องบินรบด้วยมือเปล่าก็เป็นเรื่องง่ายๆเมื่อเห็นคำแนะนำในทักษะวิศวกรรมอเนกประสงค์และสิ่งที่นายสามารถทำได้นายถึงกับหายใจถี่ขึ้นหลังจากพวกนายถอนตัวออกจากเมืองได้ไม่นานภายในเมืองก็มีคนมาเพิ่มอีกหกคนเช่นเดียวกับนายพวกเขาก็ปลอมตัวเป็นคนท้องถิ่นเช่นกันหลังจากเข้าไปในเมืองทุกคนก็กลมกลืนไปกับเมืองอย่างสมบูรณ์แต่ในขณะที่เข้าไปในเมืองนั้นเองลีจงหัวหน้าทีมผู้มีประสบการณ์รบหลายปีก็สังเกตเห็นความผิดปกติทันทีในอากาศมีกลิ่นคาวเลือดภายในเมืองนี้มีร่องรอยการต่อสู้ค้นหาทั้งเมืองค้นหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้เด็ดขาดสมาชิกในทีมรีบเคลื่อนที่ผ่านซากปรักหักพังของเมืองทันทีผ่านไปไม่กี่นาที สมาชิกในทีมก็พบศพของสมาชิกติดอาวุธที่เสียชีวิตจำนวนไม่น้อยพร้อมกันนั้นพวกเขาก็ตรวจสอบบาดแผลของศพด้วยศพส่วนใหญ่โดยพื้นฐานแล้วล้วนมีความจริงที่น่าเหลือเชื่ออย่างหนึ่งรูกระสุนทั้งหมดล้วนแสดงลักษณะเดียวกันคือยิงนัดเดียวตายไม่มีการยิงซ้ำซ้อนใดๆเป็นไปไม่ได้สมาชิกในทีมคนหนึ่งพึมพำกับตัวเองเขาเป็นทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์แต่ถึงแม้จะเป็นเขาก็ไม่เคยเห็นการยิงที่แม่นยำขนาดนี้มาก่อนลีจงก็ย่อตัวลงสังเกตบาดแผลของศพหนึ่งอย่างละเอียดจากร่องรอยที่ปรากฏบนศพเหล่านี้คนเหล่านี้แทบจะเสียชีวิตภายในสิบนาทีทั้งหมดเขารู้ว่าเทคนิคการยิงเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรนี่ไม่ใช่สิ่งที่กลุ่มติดอาวุธธรรมดาจะทำได้ต่อให้เป็นพวกเขามาเองพวกเขาก็ไม่น่าจะทำผลงานแบบนี้ได้ตามข้อมูลข่าวกรองคนหนึ่งร้อยคนนี้ล้วนได้รับการฝึกฝนมาอย่างมืออาชีพหลังจากค้นหาไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงลีจงก็มาถึงข้างศพของชายผิวขาวร่างผอมคนนั้นนี่คือเป้าหมายภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้เดิมทีอยากจะจับเป็นแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะจับเป็นไม่ได้แล้วเป้าหมายภารกิจของเขานอนหลับสบายไปแล้วตอนนี้หัวหน้าพวกเราควรทำอย่างไรดีสายตาของสมาชิกในทีมทุกคนจับจ้องไปที่หลี่จงรอคำสั่งของเขาหลี่จงเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆรายงานต่อผู้พันเป้าหมายภารกิจถูกกำจัดทั้งหมดแล้วแต่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงพวกเราต้องการคำสั่งเพิ่มเติมถอนกำลังก่อนหกคนถอนกำลังออกจากเมืองอย่างรวดเร็วเป้าหมายภารกิจถูกจัดการหมดแล้วพวกเขายังจะอยู่ที่นี่ทำไมอีกหลังจากออกจากเมืองหลี่จงก็หยิบโทรศัพท์ดาวเทียมขึ้นมาติดต่อกับผู้พันเมื่อเห็นว่าเป็นโทรศัพท์ดาวเทียมของหลี่จงผู้พันก็ขมวดคิ้วแน่นหลี่จงเป็นอย่างไรบ้างรายงานทีมคงอาจหมายถึงผู้พันคงภารกิจสำเร็จภารกิจสำเร็จเป็นเรื่องดีทำไมน้ำเสียงเจ้าเป็นแบบนี้หลังจากหลี่จงสงบสติอารมณ์ลงก็รายงานเรื่องราวทั้งหมดให้คงจวินฟังตามความเป็นจริงคืนนี้ดวงตาของคงจวินเบิกกว้างทันทีหลี่จงเป็นคนที่ไม่เคยล้อเล่นในเมื่อเรื่องนี้หลี่จงเป็นคนพูดก็รับประกันความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไม่ช้าข่าวนี้ก็ไปถึงหูของเซียวจ้านกัวเจ้าว่าอะไรนะเซียวจ้านกัวที่ปลายสายเกือบจะพ่นน้ำออกมาคำหนึ่งเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ได้คาดคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นนี้ครู่ต่อมาเขาถึงค่อยๆเอ่ยปากความหมายของเจ้าคือคนของเรายังไปไม่ถึงภารกิจก็สำเร็จแล้วงั้นหรือใช่ครับจากร่องรอยในที่เกิดเหตุแสดงให้เห็นว่านี่เป็นการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็วคนส่วนใหญ่ในที่เกิดเหตุล้วนถูกคนคนเดียวสังหารล้วนถูกยิงเข้าที่หน้าผากหรือท้ายทอยจากการคาดการณ์สถานการณ์ในที่เกิดเหตุคนเหล่านี้ล้วนตายภายในสิบนาทีเซียวจ้านกัวสูดหายใจเข้าลึกๆที่นั่นมันที่ผีสิงอะไรกันทำไมถึงมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ปรากฏตัวขึ้นมาได้หรือว่าจะเป็นทีมนั้นเป็นไปไม่ได้น่าทีมนั้นจะมาทำภารกิจแบบนี้ได้อย่างไรแต่ความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าเป้าหมายภารกิจถูกกำจัดไปแล้วจริงๆรายงานของคงจวินไม่มีทางเป็นเท็จแน่นอนเซียวจ้านกัวเงียบไปนานที่ปลายสายสุดท้ายก็พูดเพียงประโยคเดียวว่าให้พวกเขากลับมาทันทีข้าต้องการรายงานโดยละเอียดจากพวกเจ้า หลังจากวางสายคงจวินก็ออกคำสั่งถอนกำลังและณอีกฟากฝั่งอันไกลโพ้นทีมของพวกนายกำลังเดินทางกลับเมื่อกลับมาถึงฐานทัพการฝึกฮันเตอร์ก็เป็นเวลาสองวันให้หลังแล้วขณะนี้นายก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ทำภารกิจที่เหลือเชื่อขนาดไหนสำเร็จไปบนลานฝึกของการฝึกฮันเตอร์แสงอรุณสาดส่องบรรยากาศที่เคร่งขรึมและศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมสถานที่จัดพิธีจบการศึกษาเวทหัวหน้าครูฝึกยืนอยู่ด้านหน้าสายตาของเขากวาดมองนักเรียนทุกคนเมื่อมองมาที่นายในแววตาของเวทเผยให้เห็นความพึงพอใจที่สังเกตได้ยากนักเรียนทุกคนในที่นั้นล้วนผ่านการฝึกที่โหดร้ายที่สุดมาแล้วทุกคนในหมู่พวกนายได้พิสูจน์ความสามารถและเจตจำนงของตนเองแล้วฮันเตอร์ที่อดทนมาได้จนถึงสุดท้ายในครั้งนี้ล้วนโชคดีเป้าหมายส่วนใหญ่ถูกนายคนเดียวจัดการถ้าไม่มีนายล่ะก็ไม่ต้องพูดถึงการผ่านการประเมินเลยจะรอดชีวิตหรือไม่ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะผลงานของนายในครั้งนี้เหลือเชื่ออย่างยิ่งบนเวทีประธานผู้รับผิดชอบสูงสุดของการฝึกฮันเตอร์ถึงกับเดินทางมาด้วยตนเองบนลานฝึกทหารหน่วยรบพิเศษเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเวทเอามือไพล่หลังกล่าวอย่างเคร่งขรึมในช่วงเวลากว่าสองเดือนนี้ข้าอยู่ที่นี่ได้เห็นการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของฮันเตอร์พวกนายคู่ควรกับสมญานามฮันเตอร์ต่อไปฮันเตอร์ที่ได้ยินชื่อก้าวไปข้างหน้าเพื่อรับเหรียญตราฮันเตอร์ทหารหน่วยรบพิเศษเดินไปข้างหน้าทีละคนจนกระทั่งสุดท้ายในแถวเหลือเพียงนายคนเดียวลินฟานเมื่อเวทเอ่ยชื่อนายสายตาของทุกคนในที่นั้นล้วนจับจ้องมาที่นาย